เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ อ่ะก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Diw tv ครับผมเอ้ยแอคหน่อยแอคหน่อยนะครับก็วันนี้ก็จะมา PVP ทุกคนครับโดยที่ผมเนี่ยนะครับก็จะใช้อ่าเจ้าหมัดมังกรทุกคนกับเคียวนะครับมาล่าค่าหัวกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยนะครับจะไหวหรือเปล่านะครับเออในการ PVP นะคือผมเนี่ยไม่ได้ PVP มาค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้เลยแต่ก่อนก็เล่นสาย PVP นี่แหละนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นเลยเนาะเพราะว่าเป็นแนวสายฟาร์มแล้วก็สายทำแนวแบบว่าซีรีส์ไปแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ PVP เลยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะลองมา PVP ดูแล้วดูสิว่าผมเนี่ยจะฝีมือโหดแค่ไหนนะครับก็แบบกลับมาเล่นอะไรอย่างงี้ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมที่กดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนก็ไปรับชมคลิปพร้อมเลยดีกว่าโอเคก็ไปกันเลยโอเคครับก็เปิดกล้องครั้งแรกก็ค่อนข้างที่จะเขินๆนิดนึงครับ เขินนะทุกคนก็ <laughs> เออมันแปลกๆหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่อย่างแรกเนี่ยที่เราต้องหานะครับก็คือศัตรูนะครับในการที่จะ PVP นะครับแต่ก็หายากพอสมควรเลยนะตอนแรกก็ได้อัดคลิปนึงไปแล้วทุกคนแต่ว่าคลิปนั้นมันกระตุกนะครับก็ไม่ได้ปรับ setting ตอนอัดไงเพราะเปิดกล้องมันต้อง setting อะไรวุ่นวายนะครับโอเคแต่ว่าตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับโอ้โห เขินโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาหาศัตรูกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวพอเจอคนแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะตัดมาตอนเจอคนแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอออกไปหาคนแป๊บนึงนะโอเคไปไปหาคนก่อนครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาเจอคนแล้วครับเดี๋ยวผมเจอใครเดี๋ยวผมจะเปิดเลยผมบอกแล้วผมเอาเลยนะครับมาดิครับอ๋อลืมเปลี่ยนภาษานะผมจะไปเอาเขาเลยลืมเปลี่ยนภาษานะครับ ใครฟงฟาร์มอะไรผมไม่สนใจผมเปิดเลยอย่างเดียวผมเปิดแต่เปิดไม่โดนด้วยนะครับผมหนึ่งช็อตโอเคเขาปามาโดนจีเคเอาดิเอาดิครับเอาดิ อ่อนให้ก่อนผมอ่อนให้ก่อนเอาดิครับดูดไม่โดนจังหวะนี้อือหือ เขาเล่นในนี้ด้วยนะครับผมเขาเรียกปืนอะไรวะเออโอ้โหแล้วผมจะสู้ได้ไหมเนี่ยมาดิครับผมสู้หมดผมบอกเลยอะดูดเอ้ยโดนโดนเอ้ยอ้าว อ้าวเอ้ยโพ combo motherfucker อ้าเกือบแตกโอ้ยช็อตเดียว <laughs> เลือดหายไปทุกพูอย่าพูดไปถูกแล้วเลือดหายไวเกินเฮ้ยไอ้นี่มันโหดเกินค่าหัวกี่ M วะเนี่ยค่าหัวน้อยกูอย่างเนี่ยโอ้โหแต่แม่งโหดจริงว่ะอืมเราต้องรีเลือกครับทุกคนเราต้องถอยแบบว่าไม่สนชีวิตก่อนนะครับมันเกินไปเนี่ยโอ้โหมาดิ ไอ้จ๊บมันก็โอ้โหมันระเบิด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 โดนปะระเบิดโดนอะดูคืนอะดูคืนโอเคครับปึ๊บโอเคใส่ไม่โดนเอ้ยโดนปะวะ เบ้งไม่โดนอีกแล้วระเบิดเบ้งไม่โดนทุกคนโอ้ เอ้ยกูว่าหลายรอบแล้ว โอเคปึ๊บไม่โดนจังหวะนี้เอ้ยอย่าอย่าไปตีคู่กับมันเลยโอเคดูครับผมดูคืนจังหวะนี้โอเคโดนโอ้โอเคมาดิครับผมไม่รู้ว่ามัน combo ไงนะเคียวอ่ะถ้าผมเล่นกากขัดตาใครขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะเออยิงบึ้งระเบิดตูมโอ้โหใกล้ๆบอกเลยว่าช็อตนี้เจ็บ โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยดีนะมันมันไม่ดูต่อครับ โอเคดูคืนดูคืน จังหวะนี้เออปั่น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 ประสาทบอกเลยว่าปั่นประสาทอุ้ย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 โอ้โหโดนเราเราโดนนะครับทุกคน อุ้ยอุ้ยเอ้ยมันโพ โอ้โหโอเคโดนโดนปะวะไม่รู้อุ้ยจังหวะนี้เลือดเหลือสี่ร้อยสี่สิบอ้าเกือบแล้วน้อง ราชโป ราชโปหนีกันครับผมจังหวะนี้อุ้ยอุ้ยว้าวอุ้ยเกือบตาย เฮ้ยเลือดเหลือห้าร้อยเลือดเหลือห้าร้อยนี่กันนี่กันนี่กันเขียผม เออมาดีครับมาดีครับนายจริงก็มาดีมาฆ่ากูให้ได้นายจริงก็มาฆ่ากูให้ได้อุ้ยมันเข้ามาใกล้แล้วอ่ะ ไม่เป็นไรตัวแรกพี่ให้มันก่อนตัวแรกพี่ให้มันก่อนนะครับบอกเลยว่าให้ก่อนน้องพี่ให้ก่อนมาเพี้ยวจริงและเพี้ยวจริงและ มาของแท้แล้วจังหวะเนี้ยเออเมื่อกี้อ่อนให้ก่อนไงเมื่อกี้อ่อนให้ก่อนเข้าใจปะเข้าใจเป้าไม่รู้ตัวไหนนะทุกคนจำไม่ได้นะฮะ เบ้งไม่โดนว่ะตัวไหนวะใช่ตัวนี้ปะใช่ตัวนี้ปะ ไม่ใช่ดิเฮ้ยมันจะแบบ พี วี พี แล้วมันหนีเรางี้มันไม่ได้หนึ่งหนึ่งก็น้องเองจะหนีพี่ทำไมอ่ะโอ้โหมันยังเครื่องอยู่เลยเมื่อกี้มันโดนกดยับเลย ping สามร้อย up โอ้โหทุกคนครับ ping สามร้อย up ลอง ping สามร้อย up โอ้เมื่อกี้ฆ่ากูแล้วไม่พูดมาออกมาน้องออกมาอยากเจอว่าอยากเจอว่าเฮ้ยอยากเจอเมื่อกี้นายกดเราอะนายกดเราเป็นขี้เลย <laughs> นายกดเราเป็นขี้เลยนายจะหนีอย่างนี้มันไม่ได้เว้ยตื้อหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเราจะเอาคืนไอ้นี่มันฝีมือมันแบบว่าพอๆกับผมแต่ว่าผมอ่อนให้มันก่อนรอบเมื่อกี้ผมบอกเลยผมเอาจริงเองดูดิดูที่เขาใช้ดิครับเมื่อกี้เลยนะฮะที่เราเจอนะคือ combo นี้ <laughs> มันเล่นโพเลยว่ะเฮ้ยของแท้วะอะดิเอ้ยไอ้นี่มันจะเอาเหรอไอ้นี่มันจะเอาเหรอมันคือใครวะอ๋อนี่ไงมาดิมาดิครับเอ้ยมันเอาเว้ยมันเอาเว้ยมาดิครับมาอ้ามันจะมาดูดเลยอะเกินไปเปล่ามาดิมาดิครับ ดูดโอเคดูดโดนไหมไม่โดนจังหวะนี้วาวเข้าไปดูดไม่โดนอ้าวหลบปื้อมาดิครับเป็น step มาเป็น step บอกเลยว่าผมคนนี้ไม่เหมือนคนเมื่อกี้แล้วของจริงมาแล้วมาดิปุ๊บปุ๊บอือจังหวะนี้ดูดคืนดูดคืนดูดคืน โดนดิดูดคืนดิโอ้โหโอ้โหมาดิครับเบ้งมาดิครับโอ้โหยังเจ็บช็อตนี้ช็อตนี้ยังเจ็บปาไปครับปึ๊บไม่โดนเดี๋ยวผม ผมต้องดูดเขาครับดูดคืนอัพปึ๊บโอ้โหระเบิดเออมาดิขามาดิบอกเลยว่ารอบนี้ผมเอาจริงแล้วรอบนี้ผมเอาจริงแล้ว รอบนี้ไม่มีใครสู้ได้เบ้งนี่ไงสวนไม่ดีนี่ไงนี่ไง นี่ไงมาดิครับฮะ ไปไหนอะไอ้จุ๊บอันนี้อะดูคืนอุ้ยอุ้ยโดนโพอ้าคอมโบโพอุ้ยอุ้ยอุ้ยช็อตเดียวปะเนี่ยช็อตเดียวหายปะเนี่ยเกือบหาย เลือดเหลือพันสี่มา combo ช็อตเดียวทุกคนครับเกินไปเป้าโอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เกินไปดูดโอเคดูดโดนจังหวะนี้เอ้ยเอ้ยมันมีคนมาแจมเอ้ยมันมีคนมายุ่งเอ้ยจะมายุ่งเพื่ออะไรอะน้องโอ้ค่าหัวเสียไปโคตรเยอะโอ้โหไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว วอดใครมาแจมอะเมื่อกี้ใครมาแจมนายเริ่มดินายนายมาดิครับนี่นี่เปิดฮาคิอ้าเอ้ยจะไปลอยก็จะเกือบตายเอง โอเคดูดไม่โดนครับผมเอ้ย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 อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ระเบิดอะไรเองระเบิดอะไรเองระเบิดอะไรบอกพี่แค่นี้พี่ถามเนี่ยเองระเบิดอะไร มาดิมาดิครับไปไหนอะไปไหนอะ ไปไหนปุ๊บไม่โดนอีกแล้วทุกคนคือผมมัน skill มั่วมาก <laughs> อุ้ยจุ๊บ สวัสดีครับดูดโอ้โดนมันดูดดูดคืนอุ้ยอ้าโดนโดนอุ้ยอุ้ยโดนคาบูชาดูคาบูชามาดิครับมาดิครับเออโอ้ยโอ้ย นี่ครับปล่อยลูกบอลเบ้ง จึ๊บอืม โดนอยู่เป้าโอ้โหมันไม่โดนว่ะฮาคิแม่งหนาจริง ระเบิดพลังมาดิครับ เฮ้ยแต่ว่าเหมือนเขา ping สามร้อยจริงนี่ขนาด ping สามร้อยสู้ขนาดนี้ <laughs> เออถ้าไม่มี ping นี่ผมจะไม่ยับเหรอครับอุ้ยอุ้ยอัพโอ้ชุบอะชุบอะชุบโอเคมาดิโอ้โหเราสู้กับคน ping สามร้อยนะฮะโอ้โหไอ้อะจ๊บโอ้ยโดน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  เกือบแล้วทุกคนดูดิหูเลื่อนหายไปแบบว่ามับเลยนะครับคือแบบไอ้นี่โหดจริง กูเจอใครก็โหดไปหมดอะ ปึ๊บเออหลบได้เว้ย step ดูดไม่โดนอีกแล้วดูดคืนไม่โดนโอ้โหทุกคนผมดูใครไม่โดนจึ๊บโอเครอดรอดรอดเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วคาบูชายิงมาเหรอมาดิ ปึ๊บหลบไปไง step ดูดคืนโอ้ดูดไม่โดนปึ๊บหลบอันแน่มันเป็น step ครับรู้เป้า เออ ปาระเบิดบึ้ง โดนปะโดนปะเอ้าเอ้าเอ้า เอ้า เอ้า มาดิดูดโอ้ไม่โดนอย่างเงี้ยคนเราโดนฝ่ายเดียวเลยนะเนี่ย เฮ้ย โดนฝ่ายเดียวไอ้ดิวโดนฝ่ายเดียวเลยแต่ดิว combo เขาไม่โดนเลยอะไรวะเออใจเย็นเพื่อนค่อยๆคุยค่อยๆคุยค่อยๆคุยทำไมรู้สึกว่าผมกดแล้วมันจะช้าวะทุกคน ping เท่าไหร่วะเนี่ย เออแบบว่ามันอืดๆอะหรือกูคิดเองวะ อาจ <laughs> จะคิดเองก็ได้นะครับเอออาจจะกากเองแล้วแบบเป็นข้ออ้างอะไรเงี้ยเออดูโดนไว้จังหวะนี้อ้าเกือบแตกโอ้มันสวนมันสวนเจอเปิดฮาคิสวนนะครับโอ้โหคือคนโลกสามเนี่ยตึงมากนะทุกคนใครจะเจอก็นะครับแต่ว่าเรียบร้อยแตก <gasps> เกินไปว่ะแม่งฝีมือแต่ละคนแม่งแม่งผมสู้ไม่ได้อ่ะมันโหดไปอ่ะโอ้ ทุกคนครับ <laughs> พาดีดิวโดนกดยับนะครับโอ้โหคือแบบว่ากดผมเป็นขี้เลยนะโอเค เรายอมนะครับคือแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับเดี๋ยวผมขอไปฝึก พี วี พี ก่อนนะครับเออแล้วค่อยมาเจอกันใหม่นะครับเออ <laughs> ขอไปฝึก พี วี พี ก่อนนะทุกคนผมเนี่ยกากสู้ใครไม่ได้เลยนะครับตอนนี้คือแบบว่าผมกากเกินนะครับอืมเดี๋ยวขอไปฝึก พี วี พี มาก่อนนะครับทุกคนแล้วมาเจอกัน part หน้าผมบอกเลยว่าผมจะกดให้ยับเองฟังปากพี่ไว้ดูปากพี่ไว้ พี่จะกดให้ยับเออเดี๋ยวเรามาเจอคลิปหน้าทุกคนก็คลิปนี้ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะใครกดไลค์แล้วขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปเจอคลิปหน้าทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมเจอคลิปหน้า